พัฒนาจังหวัดสกลนครไม่ได้มาเพื่อต้องการไปโจมตีใครนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เดือดร้อนมาหาชูพงษ์คำจวง ชูพงษ์คำจวงก็ช่วยครับ เพราะว่าเป็นผู้ได้รับมอบอำนาจในการบริหาร เพราะว่ารบกวนเวลาเพื่อให้น้องก็หิวข้าวแล้วครับ สิเที่ยงครึ่งละอ้าวกระตากแดดเนาะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับซึ่งวันนี้ก็จะได้ขอนะครับกราบพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อที่จะ
เพื่อบ่ให้พี่น้อง ให้ผู้ใด เบอร์ 2แม่บอกดังๆเบอร์ 2ดังๆมึงดูครับดร.ชูพงศ์คำจวงเบอร์อะไร
นะคะ อดีตสจ.หนูเล็กณภัชชาศิลปะรายะค่ะ
ขอบพระคุณ พี่น้องสำหรับคะแนนเสียงที่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปยืนเป็นหมู่กัน5 นาทีนะคะเกือบได้ คือตก มามือนี้ มามือนี้มาจับมือกันค่ะพี่น้องจับมือกันเพื่อที่จะพัฒนาสกลนคร มานะคะและไม่ทั่วถึงก็เลยว่าอย่าซะ นะคะให้พี่น้องโคกศรีให้เขาเดินทางใกล้ๆในเมื่อเขาเก่งแล้วก็ต้องยอมแพ้ สิ่งใดที่จะทำให้สกลนครเจริญได้ก็คือมาจับมือกันสาธุสาธุสาธุเด้อมื้อนี้มื้อสันวันดี วันที่ 1หากไผบกาเบอร์ 2บ่ให้ถือแรงกันละขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองดูแลรักษา 3 ตัว ตลอดชีวิตและได้เงินจากเจ้ามือค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
อะไรต่างๆก็ไม่มีการพัฒนาเพราะมันอุ้ยอ้ายมันใหญ่ เฮ้ยบุดีไหนมันอุ้ยอ้ายโพดมันใหญ่พอเนี่ยสกลนครเอาและเทศบาลที่ ท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะเช่นกรุงเทพสสสอบตกหักไอ้กะยาไอ้ใส่เสื้อสีไหนกะยาให้ท่านดร.ชูพงศ์นะครับที่คนเสื้อลายนี่ครับ กลางมาครอบท้องถิ่นแล้ว บ้านเมืองก็ย่อมไม่ปกติสุขครับเสื้อลายๆนี่ครับมาดูครับพญาเต่างอยนี่งานประเพณีอบจ.ดีวัตถุคนบ่มีภัยบ่ดีครับพี่น้องครับแต่
และกระบมีตัวและพี่น้องที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ให้ศาลจะ6ขอบคุณครับท่านดร.เชิญครับ
เป็นยังไง กินข้าวอิ่มหรือเปล่าครับพี่น้อง ผ่านมานะครับซึ่งมื้อนี้สิมารายงานผลงานให้พี่น้องซึ่งเป็นผู้ที่มอบกุญแจทองคำให้ผมเข้าไปเปิดตู้เซฟอบจ.บริหารเงินอบจ. 1,200 ล้านครับมันจะนะครับ คือ <laughs> มันเป็นลูกเล่นเด้พี่น้องนะ ถ้าเว้าถึกเลยมันก็ เพิ่นเป็นแก๊ง เดียวกันเพราะว่าแก๊งน้ำตาหนองคาย <laughs> พี่น้องครับพันกว่าโครงการดูในแผ่นพับโบชัวที่แจกให้นั่นแหละครับนโยบายที่ทำมาแล้วนะครับแล้วก็ทำต่อไปนะครับในพันกว่าโครงการนี้มีบางโครงการนะครับที่จะต้องทำงานต่อเนื่องและก็เป็นโครงการใหญ่ๆที่จะต้องใช้ประสบการณ์และก็ใช้คนที่เริ่มต้น ตั้งแต่ครั้งเริ่มต้นนะครับ พี่น้องเคยเบิ่งหนังไทยอยู่ป่ะครับ พระเอกก็จะมาตอนไหนพี่น้อง พระเอกมาตอนไหน พระเอกมาตอนจบเป็นบอกครับ ถ้ามาก่อนก็ต้องเป็นพระรองครับโลเพราะฉะนั้นงบประมาณก็จะเหลือให้พี่น้องชาวสกลนครไว้ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตอีกเราจะเป็นอบจ.ที่มีเครื่องจักรรถลาดยางรถดำรถเกตรถบดรถและครบที่สุดในประเทศไทย แผ่นดินสกลนครที่ให้กำเนิดผมและไวยพจน์ได้ทำประโยชน์ให้แผ่นดินนี้ครับ กราบครั้งที่สองขอบคุณที่เลือกชูพงษ์เข้าไปเป็นหน้าที่นายกอบจ.ทำงานเพื่อพี่น้องชาวสกลนครใน4 ปีที่ผ่านมาครับ